เรายังอยู่กับการฝึกเกาเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ครูตั๋วจะมาย้ำโครงสร้างในคอร์ด F sharp นะครับ major อีกสักรอบหนึ่งนะครับ พอดีนะครับคีย์นี้เป็นคีย์สุดท้ายใน ของคีย์ signature ในทาง sharp เนาะก็จะเป็นคอร์ดที่มีลักษณะ7 sharp นะครับ ทุกคอร์ดนะครับ D sharp นะครับ D sharp G sharp C นะครับจะเป็น sharp ทั้งหมดเลยนะครับ C ก็เป็น C sharp เนาะ F sharp D sharp minor นะครับ G sharp C sharp นะครับรอบ2เล่น F sharp นะครับ D sharp minor นะครับแล้วก็ B แล้วก็ C sharp แล้วสุดท้ายก็จะจบด้วย F sharp นะครับทีนี้ลักษณะการเกานะครับครูตั๋วอยากจะให้เล่นทีละ2คอร์ดนะครับเช่นคอร์ด F sharp major นะครับมาคอร์ด D minor D sharp minor เนาะ นะครับ F sharp D sharp minor นะครับ G sharp B แล้วก็ขับมา F sharp เหมือนเดิม นะครับ ต่อไปสังเกตนะครับเราก็จะฝึกอีกเช่นเคยครับเราจะฝึกคู่กันอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ D sharp มา G sharp minor D sharp G sharp minor แล้วก็ G sharp minor C sharp ครูตั๋วให้เคล็ดลับนิดนึงนะครับคอร์ด C sharp หรือว่าคอร์ด C หรือว่าคอร์ด B นะครับเราอาจจะกดแค่นี้ก็ได้นะครับสาย5นะครับเราพาดไปเลยนะครับ ดับ5สายนะครับ เปลี่ยน5สายต่อไป2นิ้วนี้นะครับตามจริงเราต้องกด3นิ้วเนาะเรากดสาย3สาย2นะครับแล้วก็สาย4นะครับ4 3 2นะครับเราอาจจะกดแค่นี้นะครับเอานิ้วโป้งเอานิ้วก้อยกับนิ้วกลาง เอานิ้วก้อยนิ้วนางนะครับกดเฉพาะสาย2แล้วก็สาย3แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับที่กดสาย4เนี่ยเราไม่ใช้นะครับเราไม่ดีดเนาะเราก็จะเอาพับเพื่อไปเสริมแรงยังนิ้วโป้นิ้วชี้นะครับในการทาบเนาะก็จะเหลือแค่นี้ครับนิ้วกลางไปช่วยนิ้วชี้นะ ส่วนนิ้วก้อยกับนิ้วนางกดสาย3กับสาย2นะครับ ถ้ากดมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วทาบไปครับ ก็จะเป็น5 3 2 1นะครับก็จะได้เหมือนกันเห็นไหมครับ นิ้วก็จะประหยัดแทนที่เรากดคอร์ดเต็มกดอย่างนี้นะครับ เราก็จะกดแค่นี้ เราดีด นะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ B เหมือนกัน C sharp B ก็กดเหมือนกันกับ C sharp นะแต่เปลี่ยนช่องเฉยๆนะครับ เราก็จะเล่น position และโครงสร้างในคอร์ด F sharp หรือว่าทางเดินคอร์ดในคอร์ด F sharp major ได้ง่ายขึ้นครูตั๋วจะเล่นให้ดูอีกครั้งนะครับ F sharp ครับ D sharp minor G sharp minor B กดแค่2หน่วยครับ F sharp D sharp minor B ครับ C sharp แล้วก็กลับมา F sharp นะครับ เอาลองไปฝึกดูเนาะลักษณะการเล่นนะครับจากคอร์ด B นะครับ แล้วก็มาคอร์ด C sharp นะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสวัสดีครับ